กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของสมาชิกในครอบครัวโตอิมนะครับตอนนี้ขออนุญาตถามน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะครับว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นเชื่อในแนวความคิดของใครเพราะว่าอะไรครับเชิญครับ
ผมค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับคุณแม่นะครับเนื่องจากว่าธุรกิจปลาร้าเนี่ยก็ได้เริ่มทำมานานมากแล้วเป็นร้อยกว่าปีแล้วซึ่งผมคิดว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะมีประสบการณ์มากพอแล้วก็รู้ถึงข้อดีข้อเสียของการผลิตและปัญหาที่มีตรงนั้น
เชิญท่านต่อไปครับ
ผมโหวตให้พี่เต้นะครับขออนุญาตเรียกพี่เต้นะครับเพราะว่าที่มหาลัยหอการค้าเนี่ยสอนเกี่ยวกับธุรกิจสมัยใหม่นะครับผมการจะบริหารจัดการอะไรต่างๆเราเรียนกันทันสมัยมากขึ้นนะฮะ ก็คุณเต้ก็บอกกับแม่แล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะ ศึกษาการวิธีการทำปลาร้านะครับแล้วก็จะควบคู่กันไปกับการ นำเครื่องจักรเข้ามายังไงก็ต้องลองผิดลองถูกไปอะฮะ
นั่นก็เป็นเสียงความคิดเห็นจากน้องๆมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทีนี้มาถึงคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับวันนี้โหวตให้สูงถึง 67% ด้วยกันนะครับ และคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งเชื่อในแนวความคิดของ คุณแม่ครับ นี่คือเสียงของคุณผู้ชมในห้องส่งนะครับทีนี้มาถึงเสียงของสมาชิกในครอบครัวโตอิมนะครับมาชมตั้งแต่ต้นรายการขอเชิญสมาชิกทุกๆท่านที่หน้าเวทีได้เลยครับ เอาละครับผมจะไล่ไปทีละท่านเลยนะครับเริ่มจากท่านแรกครับเป็นโลโก้ของปลาร้าเราเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
จ่าวิรัตคือคุณพ่อวิรัตท่านนี้นั่นเอง ถามตรงๆตอนนี้คุณพ่อไม่ได้รู้สูตรลับของคุณแม่เลย ไม่รู้เลยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะไม่ได้
ไม่รู้เลย
ค่ะ
นะฮะคุณพ่อครับ
ครับ
คุณพ่อจะโหวตให้กับใครครับ
ให้กับคุณแม่ครับ
<laughs> เชิญเลยเชิญครับ ยืนข้างๆคุณแม่เลยนะฮะโอ้โห
ให้แม่จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่
ก็ถ้าไม่โหวตให้กับคุณแม่ก็เข้าบ้านไม่ได้นะฮะ ท่านแรกนะฮะคุณแม่นำไปแล้วนะครับคะแนนจากคุณพ่อนะครับมาถึงท่านต่อไปคุณลุงบัตร คุณลุงครับ คุณลุงจะโหวตให้กับใครครับ
ให้คุณลูกครับ
เชิญครับมาเลย แหมระหว่างที่คุณลุงบัตรกำลังจะพูดนี่นะฮะยืนเกรงกันเลยโดยเฉพาะคุณลูกนี่นะฮะ คะแนนเสมอกัน1-1ครับ เหลืออีก3ท่านก็คือคุณเบนซ์เป็นลูกพี่ลูกน้องนะฮะแล้วก็คุณน้าวันดีแล้วก็น้าจิต3ท่านนี้โหวตคนคนเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ คุณเต้ครับมั่นใจไหมว่า3ท่านนี้จะโหวตให้กับเรา
มั่นใจครับ
มั่นใจเลยฮะ
ครับ
คุณผู้ชมในห้องส่งนี่เขาโหวตให้แม่หมดเลยนะส่วนใหญ่นะ3ท่านนี้ต้องโหวตให้เรา มาที่คุณแม่คุณแม่มั่นใจไหมว่า3ท่านนี้จะโหวตให้กับคุณแม่ครับ
มั่นใจ 100% เลย
มั่นใจเลยเหรอ <laughs> เอาละครับคุณเบนซ์คุณน้าวันดีและน้าจิต ทั้ง3ท่านจะโหวตให้กับใครครับ
คุณลูกครับ
โอ้โห เดี๋ยวก่อน เหลือคุณพ่อและคุณแม่ยืนอยู่คู่เดียว
ไม่ยอม
ไม่ยอมเลยสรุปแล้วนะฮะวันนี้นะครับสมาชิกในครอบครัวโตอิมนะครับโหวตให้กับทางคุณลูกชนะคุณแม่ไป4-1ครับ มาถึงการตัดสินจากท่านประธานสูงสุดเชิญครับท่านประธานครับ
ทั้ง4คนที่ไปยืนเข้าข้างคุณเต้เนี่ยอยู่ในธุรกิจหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่นะฮะคุณพ่ออยู่ในธุรกิจหรือเปล่า
อยู่ครับ
คุณพ่อทำปลาร้าเป็นไหม
เป็นครับ
คุณพ่อคือจ่าวิรัชใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณจ่าวิรัชเนี่ยคุณแม่สบประมาทว่าไม่เคย ทำมาก่อนคุณแม่จะทำปลาร้าเก่งที่สุดคุณพ่ออาจจะไม่รู้สูตรเด็ดของคุณแม่แต่มีส่วนช่วยธุรกิจใช่ไหมคะ
ก็ตั้งแต่เริ่ม แต่งงานมาก็ทำปลาร้ามาด้วยกันครับแต่ว่าเคล็ดลับต่างๆเนี่ยผมไม่สามารถที่จะ เรียนรู้ได้เท่ากับคุณแม่
ก็บอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมไม่เข้าข้างลูกเต้คะลูกชายคนเดียวนะ
<laughs> อันที่จริงนะครับธุรกิจของผมเนี่ย มันเป็นธุรกิจของ บรรพบุรุษมา ตอนนี้ ผมมาคิดว่าการที่มีความชำนาญเกี่ยวกับการที่จะ ทำปลาร้า มาสู่ผู้บริโภคได้เนี่ยต้องมีความชำนาญเป็นการเฉพาะตัว ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สั่งสอนมา
ค่ะ
สมัยใหม่นี่คือจะเอาเทคโนโลยีมาช่วยในธุรกิจอย่างเดียว แต่ไม่ได้คำนึงถึงว่าธุรกิจของเรา สูงขึ้นมาได้นั้นมันต้องมาจากพื้นฐานที่ดีก่อนประสบการณ์ของบรรพบุรุษมาคิดทำธุรกิจจะมีความมั่นคงกว่า
งั้นอยากให้ลูกเต้เนี่ยได้ถูกบ่มมีฐานแข็งแกร่งได้เรียนรู้สูตรลับของคุณทวดที่ถ่ายทอดมานะคะ คราวนี้ถามคุณเต้หน่อย เมื่อกี้คุณวสันต์ได้ถามคล้ายๆกับถามคำถามที่ว่าเต้อยากรับสืบทอดธุรกิจกี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วเต้รู้สึกบอกว่ายังไงก็ตามเต้จะต้องสานต่อธุรกิจครอบครัวนี้แต่เต้ก็มีความฝันเมื่อที่ประธานจับได้นะความฝันของเต้นะที่ไม่เคยบอกใครว่าสมมติว่าไม่มีธุรกิจนี้แล้วเต้เรียนอยู่ที่มหาลัยการค้าไทยแล้วเรียนจบแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ปลาร้าที่บ้านเต้มีความฝันอยากทำอะไรบ้าง
ความฝันก็คือผม ผมชื่นชอบในเรื่องของการท่องเที่ยว ผมจะทำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหรือเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยที่จัดสรรพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปล่าแล้วมันเกิดประโยชน์อะครับเกิดรายได้ขึ้นมาครับ
เคยเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังไหมเรื่องความฝันอันเนี้ยอยากทำธุรกิจท่องเที่ยวด้วยเงี้ยเคยบอกไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแล้วถ้าสมมุติว่าจัดระบบได้ดีในอนาคตนะได้คิดว่าอาจจะทำธุรกิจปลาร้าจ่าวิรัชก็ไปได้ด้วยสวยแล้วก็เต้ก็มีเวลาที่จะมาทำธุรกิจส่วนตัวอันอื่นด้วยเต้เคยฝันแบบนี้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมตอนที่ commentator ให้เต้ชนะ3-0เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าถ้าเกิดเต้จะมาเรียนพรุ่งนี้พร้อมกับเรียนรู้พร้อมกับเครื่องจักรไปด้วยให้มาเรียนพรุ่งนี้เลยแม่ก็ยอมถ้ามันพร้อมกันแต่ขอให้มีข้อแม้ว่าลูกต้องเรียนรู้สิ่งที่คุณแม่จะสอน
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ความจริงธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะถ้าคุณแม่ลำบากมาเยอะหรือว่าเป็นธุรกิจแบบปลาร้าเงี้ยเขาบอกแบบมันอาจจะไม่มีความภาคภูมิใจนะธุรกิจครอบครัวหลายธุรกิจที่ลูกเนี่ยรู้สึกว่ามีความฝันอย่างอื่นตั้งแต่เล็กมาแม่ไม่เคยทำให้รู้สึกว่ามันน่าภาคภูมิใจมันน่าสนุกมันไม่เหนื่อยเลยลูกเห็นมันอาจจะฝังใจว่ามันทั้งเหม็นมันทั้งไม่เป็นเกียรติมันทั้งเหนื่อยจะตายแล้วเขาก็มีทางไปของเขาอ่ะอันนี้คือประเด็นที่เป็นประเด็นปัญหาทั่วๆไปของธุรกิจครอบครัวคุณแม่แล้วคุณแม่ก็เลี้ยงลูกให้สบาย แล้วเขาเป็น generation แบบนี้ด้วยคือเขามีวิธีการของเด็กรุ่นใหม่ที่ทำอะไรแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยมากมีวิธีการที่จะหาโอกาสทำที่ไม่เหนื่อยมากเขาพูดคำว่าเหนื่อยแทบตายแต่ว่ามีหนทางอื่นไหมที่เหนื่อย พอๆกันแต่ได้ผลตอบแทนเท่ากันนี่คือสิ่งที่ลูกอยากจะบอกแม่นะแต่คุณแม่ยังไม่ต้องตอบแต่อันนี้ถามลูกเต้นะสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่เลยเป็นอะไร ทันทีเลย เต้มีธุรกิจ ปลาร้าจ่าวิรัชในมือ พวกนี้เต้ต้องเป็นคนรับผิดชอบทุกเรื่องเลย เต้มั่นใจไหม คุณแม่ยังไม่ทันถ่ายทอดให้เต้ทั้งหมดเลยเต้จะทำธุรกิจเนี่ยไปถึง generation ที่5ที่6ที่7ได้ให้มันเป็น200ปีได้เนี่ยเต้มั่นใจไหมณวันนี้
มั่น มั่นใจครับ
ถ้าคุณแม่ไม่อยู่ทันทีนะไม่ได้สอนลูกเลยนะ
มั่นใจ
เต้มั่นใจคุณแม่มั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นใจค่ะ
สมมติว่าคุณแม่จากไปทันทีคุณแม่อยู่บนสวรรค์นอนหลับไหม คิดว่าทิ้งไว้ให้ลูกคนนี้ได้ไหม
คือไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่าในเมื่อเขายังไม่ได้เรียนรู้ เพราะว่าคือแม่ก็จะพูดกับเขาตลอดเวลานะ บอกเต้ ในเมื่อหนูก็ยังทำไม่เป็น เกิดสมมุติว่าคนที่แม่อยู่กับแม่เนี่ยเขาไม่อยู่ แล้วเต้เป็น เต้จะเอาเงินไปจ้างใครมาทำ เต้ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเจ้าของยังไม่เป็นเลย ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคถ้างั้นพร้อมตัดสินค่ะ เลือกคุณแม่ค่ะ
ทำไมท่านประธานถึงเลือกทางคุณแม่ครับ
ลูกเต้อายุ 26 เองอาจจะมั่นใจว่าตัวเองทำได้จากที่เรียนมาแต่ว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ในธุรกิจคุณแม่นี่บอกว่าถ้าเป็นอะไรไปคุณแม่นอนไม่หลับนอนตายตามไม่หลับไม่เชื่อว่าลูกชายคนนี้จะทำได้ แล้วใครจะรู้เรื่องธุรกิจครอบครัวนี้ดีกว่าคุณแม่ ซึ่งสูตรลับอยู่ในมือเธอแต่รู้สึกว่ายังไม่ได้ฝากสูตรลับเนี่ยไว้ให้กับคุณลูกเลยไม่ใช่ว่าเข้าข้างคุณแม่แล้วเนี่ยจะให้คุณแม่ทำอะไรตามใจได้เหมือนเดิมนะคะคือคุณแม่จะเห็นปัญหาแล้วว่าลูกเนี่ยเขาตอบเองว่าเขาอยากมาทำแค่ 70% บางครอบครัวเนี่ยเขาบอกเลยว่า 100% คุณแม่วางมือเถอะแต่ลูกคนนี้ไม่ใช่ ลูกคนนี้มีความฝันอันอื่นอีกแล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาทำได้ด้วยนะ ธุรกิจที่จะไปเปิด ท่องเที่ยวอะไรเนี่ยเขาคิดว่าเขามีความสามารถทำได้เพราะฉะนั้นคุณแม่มีความเสี่ยงที่ลูกคนนี้อาจจะไม่อยากทำธุรกิจนี้เต็มตัวและแม่มีลูกผู้ชายคนเดียวด้วย คุณแม่จะต้องหันเข้าหาเขาในแง่ที่ว่าไม่ใช่บอกว่าลูกมาแล้วให้เขาทำไปจับปลาไปดูตัวปลาอะไรที่มันยากไม่เหมือนสมัยคุณแม่คุณแม่ต้องยอมรับมีบางธุรกิจครอบครัวเช่นธุรกิจไส้กรอกนะฮะเขาเป็นสูตรลับของตระกูลเขาแล้วเขาให้ลูกมาว่าลูกคนนี้ต้องมาสืบทอด แม่จะเทรนการทำสูตรลับนี้ให้แต่แม่จะบอกเลยว่าทำอะไรลูกมานั่งเลยแล้วมีทำคอร์สขึ้นมาเหมือนกับว่าให้คุณแม่ลองวาดฝันว่า imagine ว่าเกิดคุณแม่เป็นมือหนึ่งในประเทศไทยเขามาให้คุณแม่เป็นคน train การทำปลาร้าในโลกนี้เป็นมือหนึ่งนะคุณแม่มีหน้าที่ต้องมา train คน แบบเต้เนี่ยให้รู้สูตรคุณแม่เนี่ยนะคุณแม่จะเขียนหลักสูตรนี้ยังไงคุณแม่จะบอกว่ามาดูเองมาลักจำมาอะไรเงี้ยไม่ได้คุณแม่ต้องทำชัดเจนนะว่าต้องอย่างนี้นะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นะถึงแม้ว่าประธานเข้าข้างคุณแม่นะลูกเต้แต่ประธานได้ช่วยเต้บางอย่างแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วประธานยังเป็นห่วงนะลูกถ้าสมมุติว่าคุณแม่คุณพ่อจากไปทันทีนะเต้อายุ26เต้รู้ระบบการจัดการว่าเรียนมามีของแหละมีเรียนมาฉันมีทฤษฎีเต็มตัวแต่บางอย่างเนี่ยเพราะเต้อาจไปเจอหน้างานเต้อาจจะไม่รู้ว่า สูตรลับของคุณแม่เนี่ยมันน่าเสียดายที่วันนั้นคุณแม่จากไปโดยเต้ลูกชายคนเดียวไม่ได้เรียนรู้ไว้ไม่มีใครอีกเลยในโลกนี้ได้เรียนรู้สูตรนี้ของคุณแม่มันจะหายไปจากโลกเลยลูกสิ่งอันเนี้ยเป็นความลับนะเป็นความลับที่ลูกเต้ยังไงก็ตามคุณแม่เขาจะมีสูตรที่เขียนได้หรือไม่ได้เต้ต้องเขียนได้เต้ต้องไปลักจำและเต้ต้องเขียนไว้ส่งให้ลูกเต้หลานเต้ต่อไปด้วยเหตุนี้ก็เข้าข้างคุณแม่ค่ะ
คุณเต้ครับ ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสน้อยที่เราทุกๆคนสมาชิกในครอบครัวโตอิ้มมายืนพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ที่นี่นะครับคุณเต้อยากจะฝากบอกอะไรคุณพ่อและคุณแม่รวมถึงสมาชิกในครอบครัวท่านอื่นครับ
คือผมเห็นพ่อกับแม่เนี่ย ทำงานมามาก
ทำงานมาทั้งชีวิต ไม่มีเวลา ผมยอมเสีย ช่วงเวลาวัยรุ่นของผมอะ ที่แบบ ได้เที่ยว ได้อยู่กับเพื่อน เพราะผมอยากให้ครอบครัวสบาย ผมเชื่อทุกคนนะ ต้องการเงิน ต้องการเวลา ต้องการความสุขพร้อมๆกัน ผมก็คนหนึ่งที่ผมต้องการ แต่ถ้าไม่มีกระบวนการทำงานแบบนี้ มันก็จะทำยังไงครับ คือ แม่ไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย ทำงานตื่นเช้า กลับค่ำทุกวัน เราไม่เคยกินข้าวพร้อมกันเลย ผมอยากได้เวลานั้นกลับมา
คุณแม่
คุณแม่ครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกลูกเต้ไหมครับ
ค่ะ คือเต้ก็คือเป็น ท่านประธานคะเต้เป็นลูกชายคนเดียว คือที่เกิดมาคือแบบแม่ก็ทำแต่งาน
ค่ะ
คือให้ไปอยู่กับคุณลุงคุณย่า เลี้ยงดูมาแม่ก็ ทุกอย่างวิธีการที่จะทำงานหาเงิน ไปขายปลาร้าไปไหนต่อไหนคือทำแบบ ตายไม่กลัวไม่กลัวตายคือไอ้ความสบายนี่มันก็มันยังไงอะมันก็สบายแบบไหนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะคือในเมื่อเราก็ลำบากมาแต่เล็กแต่น้อยจะลำบากต่อไปอะไรต่อไปเราก็ไม่ได้คิดแต่เต้เขาก็เหมือนว่าเขาเห็นแม่เห็นพ่อลำบากเขาบอกว่าเขาอยากให้พ่อแม่สบายแต่แม่ก็บอกว่าเต้ถ้าเต้อยากให้แม่สบายเนี่ยหนูมาทำฝันให้แม่หน่อยเนี่ยแค่เต้มาดูแลหมายถึงว่ามาเป็นตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามีเครื่องจักรเราอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยไปได้อย่างสบายแต่คือแม่ก็เฝ้า เพียรพยายามบอกเต้ให้มาเป็นก่อนนะลูกนะบรรพบุรุษสั่งสอนมาก็อยากจะยกให้เขาหมายถึงคือเขาอาจจะไม่ชอบหรือยังไงแต่เหมือนแม่ก็พยายามจะให้อ่ะจะต้องเอาเธอต้องเอาถ้าจะให้อ่ะแม่ภูมิใจในการที่แม่ขายปลาร้าเลือดเนื้อตัวของแม่ก็คือปลาร้าแม่อยากจะทำปลาร้าให้มันดังทั่วโลกเป็นความฝันของแม่ที่อยากให้ลูกดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อแม่จะได้หมดห่วงบรรพบุรุษมอบมานะคะ
แต่ก็น่าภาคภูมิใจนะคุณแม่คือเต้ที่เต้แสดงความรู้สึกวันนี้เพราะเต้เนี่ยเห็นคุณแม่ลำบากมาเหนื่อยยากมามากแล้วเต้ก็บอกว่า
ค่ะ
พูดอยู่คำหนึ่งนะว่าความสุขอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เงินอย่างเดียวแต่ว่าเขารู้จากหน้าที่เขาคุณแม่เขาบอกเขาพูดมาตลอดเลยว่าเขามีความรับผิดชอบที่ต้องทำแต่ว่าเต้ถ้าเกิดรับผิดชอบลูกต้องอึดอีกนิดนึงคือว่าให้คุณแม่วางใจนะลูกเข้าไปแล้วก็วางใจว่าคุณแม่อยากสอนอะไรก็สอนมาเลยเต้รับแต่คุณแม่ก็ต้องยอมฟังอย่างนะว่าระบบที่เต้จะเอาเข้ามาไม่เหมือนวิธีการทำงานในอดีตของคุณแม่แล้วคุณแม่ต้องยอมวิธีการของเขาเพราะคนรุ่นใหม่กับวิธีการใหม่ไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะเขาอาจจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นแม่เต้ที่ประธานตัดสินใจให้เข้าข้างคุณแม่เนี่ยเต้ต้องเข้าไปเรียนรู้นะลูกจนแม่วางใจนะแล้วแม่ก็ต้องสอนแบบนั้นที่แม่อยากจะสอนนะแต่เต้เขามีวิธีการจัดการด้วยระบบของเขานะคุณแม่ต้องยอมเรื่องนี้นะฮะน่าจะภาคภูมิใจคุณแม่ได้ลูกชายทั้งหล่อทั้งจิตใจหล่อด้วย นะแล้วจบจากมหาลัยการค้าไทยด้วย
นะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ทางรายการจึงขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาให้กับทางครอบครัวโตอิมนะครับ2ห้องมูลค่า 56,000 บาทครับ ไปเที่ยวพักผ่อนกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกลับมาทำงานกันต่อนะครับทางรายการก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกในครอบครัวโตอิมทุกๆท่าน commentator ทั้ง3ท่านท่านประธานสูงสุดนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ประกอบธุรกิจนะครับและมีปัญหาเกิดความขัดแย้งขึ้นอยากจะให้รายการของเรานั้นเป็นสื่อกลางในการช่วยพูดคุยขจัดปัญหาในการประกอบธุรกิจนั้นออกไปนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณมายังรายการของเราได้นะครับกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 20:50 น.ทางททบ.5 แห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
บางครั้งนะครับเวลาเราทำงานร่วมกันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เราก็มักจะมีความเห็นบางอย่างที่แตกต่างกันอยากจะให้ช่วยพิจารณาดูให้ดีว่าไอ้ความแตกต่างดังกล่าวเนี่ยเรากำลังขัดแย้งกันอยู่ในประเด็นเดียวกันหรือไม่ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาสิ่งใหม่ๆความจริงมันก็เป็นเรื่องจำเป็นพื้นฐานของธุรกิจทั้งหลายในการเอาเครื่องจักรเข้ามาการสร้างตราสินค้านะครับการขยายธุรกิจออกไปต่างประเทศถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นอย่างไรก็แล้วแต่จุดแข็งจุดขายหรือว่าสิ่งที่มันเป็นโน้ตฮาวของบ้านเราเป็นความชำนาญของบ้านเราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทายาทมีความจำเป็นที่จะต้องสืบทอดจากคนรุ่นเก่าๆซึ่งเป็นจุดที่ดีของบ้านเราเรื่องการพัฒนาต้องมีแน่นอนสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันธุรกิจถึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองครับ
ความสุขอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เงินอย่างเดียวเต้เนี่ยเห็นคุณแม่ลำบากมาเหนื่อยยากมามากแต่ว่าเขารู้จากหน้าที่เขาคุณแม่เขามีความรับผิดชอบที่ต้องทำ
มันกดดันมากมันปวดหัวมากค่ะมันก็เลยไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
แต่มันก็เป็นเรื่องที่วันหนึ่งเราต้องเจออยู่ดีค่ะถ้าเกิดเราจะจ้างใครสักคนหนึ่งก็ต้องมีปัญหากัน
มันพิเศษยังไงคะพอใส่กำไลนี้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่คุมประพฤติจะสามารถตามตัวดิฉันได้
เลยฮะได้เลย
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้